เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Marvel Super War และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Winter Soldier สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทค่อนข้างเยอะมากๆในหนังนะ โดยเฉพาะถ้าหนังเรื่องไหนเนี่ยมีกัปตันอเมริกาตัวละครตัวนี้ก็จะมีบทในการโผล่ไปแจมอยู่บ่อยๆและผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คิดว่าตัวละครตัวนี้มันเท่เหมือนผมนะครับ โดยเฉพาะแขนข้างซ้ายที่เป็นเหล็กนะครับผมยิ่งในหนัง Infinity War เนี่ยได้แขนข้างซ้ายที่ทำมาจากแร่ไวเบเนียมสุดแข็งแกร่งอีกด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนะครับตัวละครตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนนะครับ จะมี skill อะไรกันบ้าง เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปดู skill ติดตัวเดี๋ยวเรามาดูท่าทางของตัวละครกันก่อนเลยกัน ตอนกดดูท่าทางเหมือนว่าตัวละครตัวนี้จะทำการเช็คดูปืนว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะ ส่วนนี้ก็จะเป็นท่าเดินนะครับ และการโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการยิงปืนไปประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill passive ของตัวละครตัวนี้กัน ทุกครั้งหลังจากที่ตัวละคร Winter Soldier เนี่ยทำการโจมตีทั่วไป 3 ครั้ง การโจมตีครั้งต่อไปจะได้รับการอัปเกรดนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะ มันจะมีแสงอยู่ที่ปลายกระบอกปืนนะครับ ซึ่งการโจมตีครั้งนี้เนี่ยก็จะสร้าง damage กายภาพที่รุนแรงมากๆ skill หนึ่งนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนปืนเป็น sniper แล้วก็ยิงออกไป นั่นเองนะครับ
Got the shot lined up.
ผมก็ skill นี้จะสร้าง damage ได้รุนแรงมากๆเลยนะ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ จะมีการเปลี่ยนปืนนะครับผมจากปืน
Steady.
M4A1 หรือเปล่านะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืน sniper แบบนี้นะ ส่วน skill ที่2นะครับก็จะเป็นการขว้างระเบิดควันไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ ศัตรูที่โดนระเบิดควันเนี่ยก็จะโดน
My calling card.
slow นาน 50% แล้วก็จะโดนลดอัตราการรักษาลง 50% อย่างต่อเนื่องนะ แต่ถ้าเดินออกจากควันนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ทั้งหมดก็จะหายไปและ skill ultimate นะครับผม Winter Soldier เนี่ยก็จะทำการพุ่งไปหาศัตรูนะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ย ล้มไป
You're the one to get you.
0.6 วินาทีแล้วก็จะสร้าง damage และระหว่างที่พุ่งกลับมาเนี่ยตัวละคร Winter Soldier ก็จะไม่สามารถถูก เลือกเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้หรือว่าเป็น
One down.
iframe ช่วงระยะเวลาสั้นๆนั่นแหละครับสำหรับรายละเอียด skill ของตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของตัวละครตัวนี้ในเกมกันตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเกมแรกของผมในการเล่นตัวละครตัวนี้นะ ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเล่นง่าย ไม่จำเป็นต้องไปฝึกมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเล่นง่ายอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า
Sometimes I lose myself in a fight.
แล้วเหมือนกับว่าเกมนี้จะไม่มีใครมา support ให้ผมนะครับ เขาไปยืนเลนบนกันถึง 2 ตัว แบบนี้ผมน่าจะเล่นยากแล้วแหละครับ เดี๋ยวขอดูตัวฝั่งตรงข้ามหน่อย ฝั่งตรงข้ามเขามี The Thing นะครับในการ support แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกันนะ skill ที่ผมเอามาก่อนเนี่ยก็จะเป็น skill หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ cooldown ไวแล้วก็น่าจะยิงเคลียร์ creep ได้ง่ายกว่า
Steady.
ตอนนี้เราก็ต้องยืน safe ๆไปก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามีใครดักอยู่ในพุ่มหรือเปล่านะ เพราะ support ของเราไม่มีนะครับ เขามี support ในการคอยช่วยต่อสู้อยู่ เกาะป้อมไปก่อนครับต้นเกม แล้วผมก็โดนจริงด้วยนะครับ
My calling card.
เกาะป้อมเลยครับแบบนี้ถ้าเพื่อนเราไม่มา อย่าได้เรานะเพื่อน
Protect ally turret.
Cover your ears.
ตอนนี้ก็เล่นกำหมัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราออกจากป้อมไม่ได้จริงนะ ออกจากป้อมไปน่าจะตายแน่ๆ
First KO.
My calling card.
ตอนนี้ก็ผ่านมาจะ3นาทีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของคนที่จะมายืนเรียนกับเราเลยนะ
Cover your ears. Got the shot lined up.
แล้วดูเดอะติงเขายืน warp นะครับ เขารู้ว่าผมยืนคนเดียวนะ แล้วเพื่อนเรามาแล้วนะครับผม โอ้แต่ว่าเพื่อนเราลึกเกินไปหรือเปล่า เขาอยู่3นะครับ แล้วเข้าไป1-3ไงก็ไม่รอดอยู่แล้วนะ
Steady.
ดูท่าว่าเกมนี้น่าจะยับแล้วแหละครับ ไอรอนแมนก็ไม่ได้ลงมาช่วยผมด้วยนะ
Protect ally turret.
พยายามเคลียร์ creep ไปก่อนครับ
My calling card.
แล้วเขาน่าจะได้ผมว่าแหละแบบนี้ไอรอน แมน
An allied turret has been destroyed.
แล้วผม blink ออกมาทำไมเนี่ยไม่น่าเลยครับ
You've been defeated.
แต่ถึงผมไม่ blink ก็น่าจะตายดีนะ เพราะป้อมก็แตกพอดี
An enemy hero has been defeated.
อย่างน้อยก็ได้ช่วยไอรอนแมนมานะครับ ผมได้มา1 assist
Protect ally turret.
Got the shot lined up.
เกมนี้ผมเล่นยากมากๆเลยนะครับ น่าจะต้องรอมีของเกิดถึงจะพอยืนยิงแล้วมี damage อยู่นะ คือตอนนี้เพื่อน
An allied turret has been destroyed.
เราแบบ support ไม่มีครับ ก็เลยทำให้เดินลำบากนิดนึง support ไปซับเวนอมอยู่ข้างบนด้วย
Cover your ears.
Reinforcements have arrived.
Got the shot lined up.
แล้วตรงนี้ลูน่าสโนเขาเข้ามันลึกเกินไป หรือเปล่าเรียบร้อย
An allied hero has been defeated.
ผม ลึกเกินก็ต้องตายนะ
An enemy hero has been defeated.
An ally hero has been defeated.
โอ้แล้วตรงนี้เดอะติงเขาเข้าสวยมากเลยครับยก2วินเทอร์โซเจอร์ฝั่งตรงข้ามฟรีด้วยนะ
Double KO. Victory streak. An ally.
แบบนี้ร้อนเลยนะครับผมว่าทีมเราไม่มี support ในการมาเล่นด้วยนะ ไม่ไปแล้วผมตราบใดที่เกมยังไม่จบเราก็ยังจะไม่ยอมแพ้นะ
Steady.
Shut down.
และเพื่อนร่วมทีมเราก็ shutdown เดอะติงไปได้ใน
An ally hero has been defeated.
ที่สุด
Double KO.
ค่า2นะครับสวยงามมากเวนอม
Protect ally turret.
เวนอมนี่น่าจะเป็นตัวแบกกันแหละ
Got the shot lined up.
แล้วทีมเขาเอาจัดๆเลยนะครับผมเดอะติงถึงกับเข้ามาในบ้านเรานะแบบนี้ไม่น่าจะรอดแหละ
Enemy hero has been
Never hear the one that gets you.
ตายครับผม
defeated. An enemy hero has been defeated.
ฟาร์มไปก่อนครับเราเล่น carry ยังไงก็ต้องการของสัก 2-3 ชิ้นนะถึงจะยิงเขาแรง ตอนนี้ยังยิงได้แค่สกิดเท่านั้น
An ally hero has been defeated.
แล้วป่าเราโดนเวทยับยับเลยนะครับแต่จะเข้าไปสู้ก็ไม่ได้ทางเลือกที่ฉลาดสักเท่าไหร่นะ แต่ตรงนี้ยิงฟรียิงไปก่อนนะครับ
Got the shot lined up.
An ally hero has been defeated.
Got the shot lined up.
แล้วตรงนี้ต้องฟิกออกนะครับผมไม่งั้น ตายแน่นะเพราะเราแชนติไปแล้วด้วย
My calling card.
คือตอนนี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมเราทิ้งป้อมหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบนนะครับผมกลางนะคือผม
Turret.
Steady.
เดินเคลียร์ให้แทบจะทุก wave เลยนะครับจนตอนนี้เนี่ยเงินผมนำทั้งทีมไปแล้วนะ เพื่อเราเกิดมาก็ไปไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าผมจะสามารถอยู่จนมีของได้หรือเปล่า และเดอะติงเข้าอีกแล้วนะครับแต่เข้าพลาดหรือเปล่า ยิงฟรีไปครับตรงนี้เรายังฟรีอยู่นะ เอา sniper เราไป
Got the shot lined up.
An enemy hero has been defeated.
สวยครับ ได้กลับมา 1 kill จากจังหวะที่เขาพลาด
Protect ally turret.
และตรงนี้ลูน่าสโน ulti ไปแล้วนะครับผมน่าจะเล่นได้
Rampage.
Never hear the one that gets you.
An enemy hero has been defeated.
แล้วเรามัว แต่เล็งลูน่าสโนนะครับโดวินเทอร์โซเจอร์เขายิงฟรีแต่ว่า
Double KO.
ได้เพื่อนเรานะครับผม support โลแนนมาช่วย stun ให้นะ score kill เริ่มกลับมาใกล้กันแล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยค่อนข้างห่างตอนนี้ก็เป็น
Amazing.
10-15 นะครับจากเมื่อกี้14นะ แต่ก็ยังได้อยู่นะผมพอมีของแล้วพอยิงเข้ายิงแรงอยู่
Protect ally turret.
แต่ว่าถึงแม้ว่า score kill จะใกล้เคียงกันนะครับแต่เรื่องป้อมเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะฝั่งเรายังไม่ได้ฝั่งตรงข้ามสักป้อมเลยนะครับ
Got the shot lined up.
ตรงนี้เหมือนว่าแบ็คแพนเทอร์เขาน่าจะลึกเกินไปหรือเปล่าลึกแล้วครับแบบนี้สวยครับผม ลด damage ก่อนครับแต่เขาแลกมาได้ตัวหนึ่งแบบนี้ไม่คุ้มเลยนะ
Down.
ทีมเรามาถึง5ตัวนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามตัวเดียวแต่กลับแลกเรามาได้ตัวหนึ่ง เคลียร์กลางก่อนนะเพื่อนใจเย็นนะ กลางมัน creep ดันถึง barrack แล้วนะครับขอเคลียร์ก่อนนะ
Ally hero has been defeated.
โอ้แล้วเพื่อนเราเข้าจนสุดแล้วก็ตายกันหมดครับ
Steady.
เกมนี้ถ้าผมได้ฟรีสัก fight หนึ่งน่าจะพอสู้ได้นะครับแต่ว่าแนวหน้าเขาก็หนาเหลือเกิน โอ้แล้วติดคือระยะยิงตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างสั้นนะครับ โอ้แล้วตรงนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับผม
Steady.
An allied hero has been defeated.
แล้วผมน่าจะตายด้วยปะเนี่ย
Got the shot lined up.
โอ้แล้วตายครับไม่มีทางเลือกนะเมื่อกี้ยังไงก็ต้อง ulti นะ ครับเพราะยังไงก็น่าจะตายอยู่แล้ว
You've been defeated.
และการตาย รอบนี้ก็ทำให้
An allied hero has been defeated.
ทีมผมเนี่ยเสียไป 2 barrack เลยนะ ครับ
Got the shot lined up.
เอาแล้วตัวละครผมค้างครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Spawning now.
Never hear the one that gets you. Cover your ears.
น่าจะปิงแน่ๆเลยนะเมื่อกี้ไม่งั้นไม่ยืนค้างแบบนี้ ถอยก่อนครับ
Steady.
แล้วแบ็คแพนเทอร์จะไปเนียนเอาป้อมล่างอีกป้อมหนึ่งเราต้องไปกันนะ
Victory streak. Amazing.
Got the shot lined up.
Protect ally turret.
แล้วการเล็กตัดระเบิดแรงมากเลยนะครับโอ้แต่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วแหละคงกันไม่อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ MVP ก็เป็นของผมนะครับผมแต่ว่าแพ้นะ
How did you find me?
ส่วนนี้ก็จะเป็น damage ที่ผมทำได้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร carry ที่เล่นสนุกเล่นง่ายดีนะครับพยายามออกของตีไว้มันใช้ passive ได้คุ้มๆนะเพราะตัวละครตัวนี้เวลาตีครบ3ครั้งแล้วการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้รับการอัปเกรดแล้วก็โจมตีแรงขึ้นมากๆเอาเป็นว่าคลิปในการมารีวิวตัวละคร วินเทอร์ โซลเยอร์ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวตัวละครจากเกม
How did you find me?
Marvel Super War คลิปหน้าก็ผมมีแผนในการที่จะรีวิวตัวละครจากเกม Marvel Super War ที่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ครบทุกตัวอยู่นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วนะขาดอีกประมาณ10ตัวนะครับผมถ้าผมนับไม่ผิดเอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ